สิบสาม ฉากสุดมหัศจรรย์ของชายหัวแดงที่เล่นบาสได้แค่ สี่ เดือน ก็สร้างปาฏิหาริย์มากมายจนพาทีมเข้าสู่การแข่งระดับประเทศ ซึ่งการเล่นของเขานั้นกลับสร้างจุดอ่อนให้ทีมตนเอง และเป็นจุดอ่อนให้ทีมตรงข้าม จอมติงต้องแห่งฮานางาวะผู้ป่วนเกมจนทีมตรงข้ามนั้นเล่นไม่ออก ในยามที่คับขันที่ผลแพ้ชนะสามารถพลิกได้ตลอดเวลา เขานั้นกลับตัดสินเกมในการแข่งขัน ด้วยสัญชาตญาณของเขา ไปพบกับชายหัวแดงสุดติงตองซากุรางิ ฮานาบิจิ สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กับช่อง TTK Studio การ์ตูนสำหรับคนขี้เกียจ ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปชม สิบสาม อันดับฉากสุดเท่ที่เห็นครั้งแรกก็ต้องร้องว้าวของซากุรางิ ฮานามิจิ ซึ่งจะมีฉากไหนบ้างไปรับชมกันได้เลย แต่ก่อนอื่นใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ช่องเราช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปด้วย ซึ่งเราจะให้เวลาไปกด ห้า วินาที ถ้าใครที่กดแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันได้เลย อันดับที่ สิบสาม Basket Interfere ครั้งแรกในการแข่งบาสม.ปลาย ซึ่งในตอนนี้จะอยู่ในตอนที่ หกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการแข่งชิงตั๋วใบสุดท้าย ซึ่งโชคุนั้นจะต้องพบกับทีมเรียวนัน ซึ่งเปิดมาในการแข่งเรียวนันนั้นจะได้บอลก่อน ซึ่งลูกจะถูกส่งไปที่ฟุคุดะตัวทำแต้มของเรียวนัน และเขาก็ได้ชูตและลูกนั้นต้องลงแน่ๆ ซึ่งลูกนั้นกำลังจะลงห่วงแต่แล้วซากุรางิก็ได้กระโดดเข้ามา และตบลูกที่กำลังจะลงนั้นออกจากห่วง ซึ่งสร้างความตกใจให้กับผู้ชมและทุกคนในสนาม แต่แล้วกรรมการก็นับลูกนั้นให้เป็นคะแนน เพราะมันเป็น basket interfere หรือการขัดขวางลูกขณะที่ลูกอยู่เหนือห่วง จึงทำให้กรรมการนับแต้ม แต่ที่ตกใจมากกว่านั้นในการแข่งขันบาสม.ปลาย นี่เป็นครั้งแรกที่มี basket interfere จึงทำให้รู้ว่าพลังกระโดดของซากุรางินั้นเกินเด็กม.ปลายไปแล้ว
อัจฉริยะซากุรางิครับผม มาจากบ้านครับ
Basket interfere
อะไรเฟียเฟียฮะ
เออเออจะว่าไปนี่เป็นครั้งแรกของการแข่งบาสมอปลายที่มี interfere เลยนะเนี่ย
การทำ interfere น่ะไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆหรอกนะ พลังกระโดดของเด็กคนนั้นน่ะไม่เหมือนกับพลังของเด็กมปลายเลยสักนิดเดียว
อันดับที่ สิบสอง การกระโดดต่อเนื่องเพื่อสกัดอิเคกามิ ซึ่งช็อตนี้อยู่ในการแข่งขันของโชคุกับเรียวนัน ซึ่งอยู่ในตอนที่ เจ็ดสิบหก ซึ่งฉากนี้จะเป็นช่วงหลังของการแข่งขัน ในช่วงครึ่งหลังจากที่ซากุรางิของเราจดจ่อกับการแข่งทำให้เขานั้นช่วยในการป้องกันการบุกของเรียวนัน ซึ่งอิเคกามิที่ได้หลอกว่าจะชูตทำให้ซากุรางิของเราโดนหลอกแต่ซากุรางิกลับใช้ความไวในการกระโดดบล็อกอิเคกามิได้อีกครั้งจนสำเร็จและกระโดดเก็บลูกที่บล็อกไว้ ซึ่งเมื่อซากุรางิตั้งใจเล่นแล้วการเคลื่อนไหวของเขานั้นกลับเฉียบขาดสุดๆ
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าบ้านี่ ฮะ หลอกเหรอ
เฮ้ย
หลอกแต่แกฉันไม่หลงกลแกเป็นครั้งที่สองแล้ว นี่ นี่ยาย
ทำไมเจ้าหมอนี่มันถึงได้
ย่า
โอ้โหสุดยอด
อันดับที่ สิบเอ็ด การดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับมือพิฆาตสามแต้มจิน ซึ่งฉากนี้จะอยู่ในตอนที่ ห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงในการแข่งขันกับทีมราชาบาสม.ปลายของจังหวัดอย่างไคนัน ซึ่งเป็นในช่วงวิกฤตของโชคุที่ต้องเผชิญกับมากิและจิน ซึ่งอาจารย์อันไซนั้นจะให้ซากุรางิดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับจิน เพื่อสกัดลูกชูตสามแต้ม ซึ่งถ้าซากุรางิสกัดจินไม่อยู่ โชคุจะถูกทิ้งห่างไปเรื่อยๆจนแพ้ แต่จินกลับใช้ประสบการณ์ที่เหนือกว่าหลุดซากุรางิไปได้และกำลังจะชูตแต่ซากุรางินั้นที่มีพละกำลังมหาศาลก็ได้ใช้ความเร็ววิ่งตามจินมา และกระโดดบล็อกจินไว้ได้ ด้วยท่าไม้ตีแมลงวัน จึงทำให้รู้ว่าแม้แต่ผ่านมาครึ่งหลังของการแข่งขันแล้ว แต่พละกำลังของซากุรางินั้นกลับไม่ลดลงเลย
ใช้แผนแบบนี้เองเหรอเนี่ย ถูกประกบติดเหนียวหนืดแบบนี้
อ้าวหลุดกันไปแล้ว
เฮ้ย
จินเหนือชั้นกว่าเยอะ
มันแน่อยู่แล้ว
แต่ความไวของซากุรางิดูเหมือนจะเหนือกว่า
ไม้ตีแมลงวัน
อันดับที่ สิบ กำเนิดราชารีบาว ซึ่งฉากนี้จะอยู่ในตอนที่ สี่สิบ ของอนิเมะ เป็นการแข่งขันรอบ แปด ทีมสุดท้ายที่โชโยต้องเจอกับทีมโชคุ ซึ่งโชโยนั้นเป็นรองแชมป์ของจังหวัดเมื่อปีที่แล้ว และเป็นเวลาที่จะหมดเวลาช่วงครึ่งแรก ซึ่งฝ่ายโชโยนั้นที่ครองบอลก็จะพยายามทำแต้มทิ้งห่างโชคุให้เกิน สิบ แต้ม เพราะมันจะทำให้ครึ่งหลังโชคุถอดใจในการแข่ง และทำให้หมดกำลังใจ ซึ่งโชคุต้องปกป้องลูกนี้ไว้ให้ได้ ขณะนั้นที่ลูกไม่ลงห่วง ซึ่งรุคาว่าและทีมโชโยก็แย่งรีบาวกัน ซึ่งฝ่ายโชโยนั้นมีแต่ผู้เล่นที่ตัวสูงกว่า แต่แล้วก็มีมือที่ยื่นเข้ามาและรีบาวลูกนั้นไว้ด้วยความสูงเหลือเชื่อ และประกาศไปทั่วว่า ราชารีบาวซากุรางิ
รีบาวเร็ว
ย่า
ย่า
อะอะ
ลูกรีบาว เป็นลูกที่ฉันถนัดอยู่แล้ว ราชารีบาวซากุรางิ
โอ้
อันดับที่ เก้า การรีบาวครั้งแรกของราชารีบาว จะเป็นฉากที่ซ้อมแข่งกับทีมเรียวนันในอนิเมะตอนที่ สิบเจ็ด ซึ่งซากุรางินั้นมีโอกาสลงสนามครั้งแรกในตำแหน่งเซนเตอร์แทนอาคางิที่บาดเจ็บ ซึ่งทีมโชคุนั้นเสียเปรียบด้านการรีบาวจากโอโซมิและเซนโดของเรียวนัน จึงทำให้เกิดช่องโหว่จากอาคางิที่ไม่อยู่ ขณะที่ลูกนั้นไม่ลงและทีมเรียวนันกำลังจะรีบาวอยู่นั้น ซากุรางินั้นที่รู้หน้าที่ก็ได้พุ่งเข้ามาและกระโดดด้วยความสูงเหนือรุคาว่าโอโซมิและเซนโด จนทุกคนต่างงงว่าเขาทำได้ยังไง
ย่า
Rebound ฮะ
นี่
อันดับที่ แปด การสกัดผู้เล่นพรสวรรค์อย่างเซนโด ซึ่งตอนนี้จะอยู่ในตอนที่ แปดสิบสอง เป็นการแข่งขันของเรียวนั้นอีกเช่นเคย แต่เป็นช่วง สอง นาทีสุดท้ายในการแข่งขัน ที่บอลนั้นจะอยู่ที่เซนโด เอสของทีมเรียวนัน ซึ่งรุคาว่าก็ทำการประกบอยู่ แต่เซนโดนั้นก็หลุดรุคาว่าไปได้ด้วยความเหนือชั้น จนรุคาว่านั้นตามไม่ทัน แต่แล้วซากุรางิของเราที่มาจากไหนไม่รู้ก็ได้สกัดเซนโดไว้ได้ จนทุกคนอึ้งที่แม้แต่เซนโดเองก็ไม่คาดคิดกับการเล่นของซากุรางิ
อ่ะอ่ะฮะเฮ้ยโดนหลอก อะไรกันเฮ้ย ซากุรางิเหรอทำไมซากุรางิถึงไปอยู่ตรงนั้นได้
เฮ้ยนี่ไง
อันดับที่ เจ็ด การสกัดจอมทำคะแนนของเรียวนัน ซึ่งจะเป็นตอนการแข่งขันของเรียวนันอีกเช่นเคย และอยู่ในตอนที่ แปดสิบสอง ที่เซนโดนั้นทำการเล่นประสานกับฟุคุดะ และขณะที่ฟุคุดะนั้นกำลังทำแต้มเพื่อขึ้นนำโชคุอยู่นั้น แต่แล้วซากุรางิที่มาจากไหนไม่รู้ และก็ได้กระโดดสกัดฟุคุดะ จนฟุคุดะนั้นต้องถอยและส่งลูกคืนให้กับเพื่อนร่วมทีม และหยุดการบุกของเรียวนันไว้ได้
คิดว่าจะหยุดเซนโดของฉันได้หรือไงกันเรียวนันกำลังจะชนะแล้วล่ะ ฮะ ฮะ ฮะ
ฉันจะเขมือบแกฟุคุสึแก
เสร็จกัน แย่แล้วเฮ้ย
เฮ้ย
อันดับที่ หก การบล็อกลูกดังของคิโยตะ ซึ่งในตอนนี้จะอยู่ในตอนที่ ห้าสิบสี่ ในการแข่งขันกับทีมไคนัน ซึ่งอาคางินั้นบาดเจ็บ ทำให้รุคาว่าซากุรางินั้นต้องช่วยอุดช่องโหว่ที่ไม่มีอาคางิอยู่ ซึ่งไคนันทุกคนจะอยู่ในเขตของโชคุ ซึ่งคิโยตะที่หลุดคงเละมาได้ก็ได้ทำการดังหวังจะทำแต้ม แต่ซากุรางิที่คิดจะทำหน้าที่แทนอาคางิก็ได้กระโดดขึ้นมาบล็อกคิโยตะกลางอากาศแบบหล่อเท่ทำให้ทุกคนรู้ว่าถึงไม่มีอาคางิอยู่ แต่ก็จะใช่ว่าจะเอาแต้มจากทีมโชคุไปได้
เจอกัน
น้องชายคิงคองใต้แป้นมาว้าวเย็ดขอกครอก
อุ้ย
นี่
เป็นไปได้ยังไงอะ
อืม
ว้าว
อันดับที่ ห้า การดังใส่ฮานางาตะ เป็นการแข่งขันของโชคุและโชโย และเป็นช่วงท้ายของการแข่งขันในตอนที่ สี่สิบหก ที่ซากุรางินั้นมีโอกาสหลุดเดี่ยวเพื่อมาทำแต้ม ซึ่งเขานั้นได้ทำการกระโดดดัง ซึ่งก็มีฮานางาตะและผู้เล่นอีกคนของโชโยฝางอยู่ แต่ซากุรางิก็ได้ปะทะร่างกายทั้งสองคนและดังลูกไปอย่างสวยงาม ซึ่งทำให้ทุกคนถึงกับอ้าปากค้าง ที่ซากุรางินั้นดังใส่ผู้เล่นของโชโยที่มีความสูงมากกว่าเขาถึงสองคน จนกระเด็นไม่เป็นท่า แต่นั้นก็เป็นฟาวล์กระแทกของซากุรางิจึงทำให้เขาต้องถูกไล่ออกจากสนาม แต่การดังที่ยอดเยี่ยมของซากุรางินั้นก็ได้ลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่ง
เย้
อันดับที่สี่ การบล็อกผู้เล่นที่สูงถึง สองร้อยสอง เซนติเมตร ซึ่งเป็นการแข่งขันของโชคุกับเรียวนันอีกเช่นเคย ในตอนที่ แปดสิบสอง ซึ่งตอนนั้นในการบุกของเรียวนัน ซึ่งถ้าเรียวนันทำแต้มได้ก็จะเป็นฝ่ายชนะ ซึ่งเซนโดก็ได้จ่ายลูกที่คาดไม่ถึงไปให้กับโอเซมิที่มีความสูงถึง สองร้อยสอง เซนติเมตร ซึ่งอาคางิที่ฟาวไปแล้ว สี่ ครั้งก็ทำให้เขาไม่สามารถป้องกันได้อย่างเต็มที่ และโชคุนั้นกำลังจะแพ้แต่แล้วซากุรางิที่โดดเข้ามาจากทางด้านหลังของอาคางิก็กระโดดบล็อกอูเซมิที่มีความสูงถึง สองร้อยสอง เซนติเมตร และหยุดโอเซมิไว้ได้จนทุกคนนั้นต่างเฮลั่นสนาม
นายฟาวไปสี่ครั้งแล้วคุณจะกลัวสิท่า เฮ้ย
หมดกัน
เยอะ
ทำไมซากุรางิถึงมาอยู่ตรงนั้นได้
อันดับที่สาม ตบลูกอาเลอุปของเซนโด ซึ่งตอนนี้จะเป็นตอนจบในอนิเมะในตอนที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ซึ่งฟูจิมะและเซนโดก็ได้ทำการเล่นประสานกันของสองผู้เล่น point guard ซึ่งฟูจิมะนั้นส่งบอลไปให้เซนโดเพื่อทำอาเลอุป ซึ่งรุคาว่านั้นที่สกัดเซนโดอยู่ก็สกัดไม่ทัน และโชโฮคุนั้นกำลังจะแพ้ แต่แล้วซากุรางิก็ได้ตามมาและตบลูกส่งอาเลอุปกลางอากาศ ซึ่งปกติแล้วคงไม่มีใครสกัดลูกส่งอาเลอุปได้แน่นอน
เฮ้ย ชุดเลยเหรอ
อาเลอุฟ
ยา
ซากุระงิ
เฮ้ย
อันดับที่สอง การปะทะกับผู้เล่นอันดับหนึ่งของจังหวัดอย่างมากิ ซึ่งตอนนี้จะอยู่ในอนิเมะตอนที่ ห้าสิบเก้า ซึ่งเหลือเวลาในการแข่งขันเพียงไม่ถึงหนึ่งนาที ซึ่งซากุรางินั้นได้ rebound ลูกได้ ก็ได้หลอกทีมใครนั้นว่าจะชูตและใช้ลูกหลอกล่อฉบับเรียวตะ และผ่านมาดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับมากิ ชายที่อยู่บนจุดสูงสุดของวงการบาสแห่งจังหวัดฮานางาวะ ซึ่งซากุรางิก็ได้ทำการ dunk ซึ่งมากิก็ได้ขวางไว้ แต่มากินั้นกลับถูกซากุรางิอัดซะกระเด็น และเป็นเสียงเชียร์แรกที่รุคาว่ามีให้ต่อซากุรางิ แถมซากุรางิก็ยังได้ฟาวล์จากมากิอีก
เฮ้ย ฮะฉลาดมาก
ต้องชนะให้ได้
ย่า
อัดเข้าไปเลย โอ้โห ทีมป้องกันฟาวล์
อันดับที่หนึ่ง การ dunk ปิดเกม ซึ่งเป็นช่วงตอนท้ายกับการแข่งของทีมเรียวนันในตอนที่ แปดสิบสี่ ซึ่งอาคางินั้นชนะการดวลกับอูเซมิและชูต แต่ก็มีฟุคุดะนั้นตามมาขวางอาคางิไว้ ทำให้ลูกชูตนั้นไม่ลง ขณะที่เรียวนันคิดว่ามีโอกาสที่จะสวนกลับโชคุอีกครั้ง และลูกลอยอยู่บนอากาศ แต่แล้วซากุรางิที่โผล่เข้ามาก็ได้จับลูกดังสองมือ เป็นการปิดเกมเรียวนันและก็ชนะทีมเรียวนันมาได้ และมีสิทธิ์ไปแข่งในระดับประเทศ
เฮ้ย
แบบนี้ชโยบล็อกได้สวยคุณฟุกุดะ
rebound เลย
ฮะ เอะ อะไรนะ
กลับลงไปเลยเดี๋ยวนี้
ก็จบไปแล้วสำหรับ สิบสาม อันดับสุดว้าวของซากุรางิที่เราหามาให้รับชมกัน ถ้ายังมีฉากที่ไม่ได้นำมาให้รับชม ก็สามารถเม้นไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลย ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วย วันนี้ข่าว TTK ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ